สวัสดีค่ะ พบกับโอหินสีมณีนำโชคอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้โอจะมาพูดถึงการที่หยกนะคะ ถ้าหยกที่เราใช้เนี่ยแตกไปนะคะ เราจะต้องทำยังไงกับหยกที่แตกนั้นนะคะ จะเอากาวตราช้างกาวร้อนมาติดแล้วใส่คืนไหม หรือว่าจะทำยังไงดีนะคะ ก็อย่างที่ทราบไปแล้วนะคะว่าหยกเนี่ยสามารถแตกได้ แต่การแตกนั้นก็ไม่ไม่ได้แตกง่ายสักเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาขึ้นอยู่กับลักษณะหยกด้วยว่าบางหนาแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าใช้ใช้ไปแล้วแตกนะคะ โดยส่วนมากจะเป็นแหวนนะคะ แหวนก่อนเลย เพราะว่าถ้าเป็นกำไลที่ติดข้อมือเนี่ย ถ้าไม่เหวี่ยงลงพื้นจริงๆก็ไม่ไม่แตกนะคะถ้าเกิดว่าแตกแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะคะ อย่างหนึ่งก็คือว่าจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ โอ้ก็ใช้หินมาแล้วหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีความแข็งความอ่อนแตกต่างกันไปนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นหยกนะคะ จะมีการแตกได้ง่ายถ้าเทียบกับไหมทองอะค่ะ ลูกค้าก็พอจะเคยใช้ไหมทองมาแล้วใช่ไหมคะ อ่ะถ้าไหมทองกับหยกมาเทียบกันเนี่ยไหมทองเขาจะแข็งกว่า จะแตกได้ยากกว่าหยกแน่นอนนะคะ อืม ทีนี้ถ้าใช้หยกไปแล้ว เกิดแตกๆไปเนี่ย หรือแม้แต่หินอย่างอื่นนะคะ ถ้าเกิดใช้ใช้ไปแบบอยู่ดีๆแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามประสบการณ์ตรงนะคะ ก็คือว่าเหมือนอย่างที่โบราณเขาว่าค่ะว่าจะมีโชคดีนะคะ เข้ามาหาเราอ่ะหรือไม่อย่างนั้นก็คือจะมีโชคร้ายอะค่ะ ที่กำลังจะออกจากตัวเราไปอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าถ้าเรามีหินนะคะ เขาเขาก็จะรับเคราะห์แทนเรา ก็คืออาจจะเกิดการแตกนะคะ หรือว่าบางเคสเนี่ยเคยได้ยินมา ก็คือว่าเออเจ้าตัวนะคะ ตัวเจ้าของหยกอะเกิดป่วยนะคะ ก็หยกเนี่ยในช่วงที่ป่วยเนี่ยหยกจะเป็นสีคล้ำ สีเอ่อหม่นๆดำๆขึ้นนะคะ จะแบบไม่เป็นประกายสดใสเงี้ยค่ะ แต่พอหายป่วยแล้วสีหยกก็จะกลับมาแบบสดใสเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดว่าใช้หินตัวไหนไปแล้วหรือว่าหยกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีอุบัติเหตุอาจจะหล่นมือแตกหรือว่าใส่ๆไปแล้วแตกเงี้ยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ สิ่งที่ทำก็คือว่าเอาไปฝังดินนะคะ อาจจะฝังในกระถางก็ได้ เพราะว่าใครที่อยู่ในพื้นที่แคบๆอย่างคอนโดอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะ บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาไปฝังในกระถางนะคะ หรือว่าอาจจะใส่ถุงแล้วไปฝังที่บริเวณพื้นดินที่ที่ที่ไม่ต้องใช้การขุดอะค่ะ เอาดินกลบนิดนึงอ่าทีนี้พอก่อนที่จะฝังนะคะ ก็อธิษฐานขอบคุณเขาที่เขามารับเคราะห์แทนเรานะคะ แล้วก็เปิดรับโชคใหม่ๆได้เลยค่ะก็เท่านี้เองนะคะสำหรับการดูแลหยกหรือว่าหินที่ใช้แล้วแตกนะคะ ไม่ต้องตกใจก็เตรียมรับโชคดีได้เลยค่ะ เพราะยังไงคลิปนี้โอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย